สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเจอกันบ่ายๆแบบนี้ มีช่วงเวลาที่จะมาคุยกันในสองช่วงเวลานะครับในช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าว เรื่องของผลการศึกษา ในต่างประเทศนะครับที่เขาพบว่าอาการที่เรียกว่าลองโควิด จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวจะได้กลับมาคุยกัน ลองโควิดคืออะไรท่านผู้ฟังตามข้อนิยามเขาบอกว่าจะเป็นอาการป่วยเรื้อรังซึ่งเกิดขึ้นในระยะยาวหลังจากร่างกายหมดเชื้อ โควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าข่าวกับนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธิ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อและนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าลือนะครับวันนี้ เรื่องของอังกฤษที่ได้ทดลองยารักษาอัลไซเมอร์ ตัวใหม่ที่มาที่ไปเรื่องนี้และผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงทัศนี ตันติฤทธิศักดิ์นะครับรองผู้อำนวยการด้านการแพทย์สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลขดังกล่าวหรือ จะส่งผ่านมาทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อรับทุนการศึกษาระดับปริญญาโทภายในประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นี่เป็นข้อมูลนะครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อรับทุนการศึกษาระดับปริญญาโทภายในประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อรับทุนการศึกษาระดับปริญญาโทภายในประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคำถามคือเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบแปดมิถุนายนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชร ขอแสดงความยินดีกับคุณกมลชัยกล่อมเกลี้ยงนะครับส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ครับ ธนาคารออมสินนะครับได้วางมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับภายใต้แนวคิดผ่อนปลนการชำระหนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อช่วยยับยั้งไม่ให้กลายเป็นหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล นะครับโดยสามารถเข้าร่วมมาตรการพักชำระเงินต้นก็ได้หรือจะเลือก จ่ายดอกเบี้ยบางส่วนก็ได้นะครับตามแผนการชำระหนี้ที่ธนาคารกำหนดเป็นระยะเวลานานสิบสองเดือนหรือว่านานที่สุดเนี่ยคือไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ โดยการเลือกแผนการชำระหนี้ตามความสามารถในการผ่อนชำระของตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นการเปิดให้แจ้งความประสงค์ไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับข้าราชการครูที่เกษียณอายุแล้วและยังไม่เคยใช้สิทธิ์บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ ท่านสามารถที่จะขอสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการบำนาญเพื่อผ่อนปลน โดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อและนำสินเชื่อไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบไปชำระหนี้เดิมกับธนาคารก็ได้นะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษครับคงที่ร้อยละสองต่อปีนานถึงสิบปีด้วยกันหลังจากนั้นคิดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดห้าศูนย์ ต่อปีนะครับให้วงเงินสินเชื่อ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำเหน็จตกทอดและผ่อนชำระได้นานสามสิบปีโดยสอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือว่าติดต่อสาขาที่ท่านใช้บริการสินเชื่ออยู่ก็ได้นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของอาการลองโควิดผลการศึกษาในต่างประเทศเขาบอกว่าจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ นายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินะครับอายุรแพทย์โรคติดเชื้อและนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับขออนุญาตที่จะทำความรู้จักกับอาการลองโควิดก่อนคุณหมอฮะคืออะไรฮะ
ครับคืองี้ครับต้องต้องต้องเรียนให้ทราบว่า ขอปล่อยมานิดนึงนะครับว่า
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
กลุ่ม คนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับที่เรียกว่าซาร์โควีสองเนี่ยที่ทำให้เกิดโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยคนไข้เวลาป่วยอย่างที่เราทราบกันดีครับ ว่าหลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยอาการก็จะมีอยู่ประมาณสักสิบสี่วันโดยเฉลี่ยนะครับเกินนี้
ครับ อ่าอ่าใช่ครับ
ขึ้นหรือด้วยมันถ้านานหน่อยก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับคนที่เป็น
ครับ
กว่าก็จะดีขึ้นแต่จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่มีอาการเนี่ย หลังจากที่หายแล้วเนี่ยแต่จะมีอาการต่อเนื่องไปอีกนะครับก็คืออย่างตอนแรกเรามีอาการไอใช่ไหมครับเจ็บหน้าอกไปพอคุณหมอรักษาไปแล้วดีขึ้นกลับบ้านไปแล้วอยู่สักพักเอ๊ะทำไมอาการมันไม่หายเป็นเรื้อรังขึ้น
ครับ อืม
กลุ่มอาการก็คือเป็นอาการเรื้อรังนะครับคือปกติแล้วโรคนี้มันเป็นโรคที่เป็นเฉียบพลันแล้วก็จบกันไป
ฮะ
นะครับถ้าเมื่อไหร่เป็นเรื้อรังซึ่งคำจำกัดความเขาเนี่ยก็ยังมีอยู่หลายแบบนะครับอย่างเช่น
ครับ
อาจจะมากกว่าเดือนขึ้นไปที่เป็นหรือเอามากกว่าสามเดือนนะครับก็ยังมีมีอยู่สองแบบนะครับจากโรคใหม่จำกัดความสองอย่างซึ่งพอหลังจากสามเดือนไปแล้วแล้วอาการยังมีอยู่เป็นกลุ่มอาการที่
ครับ
อาการที่ไม่จำเพาะนะครับเช่นมีอาการเจ็บป่วยในเรื่องของอาการเหนื่อยอาการเพลีย
ฮะ
เป็นอาการที่เฉพาะเลยใช่ไหมฮะหรือมีอาการของทางด้านระบบสมองครับเช่นมีเรื่องของความจำเรื่องสมาธิที่สั้นลงนะครับความจำที่ไม่ดีมีการปวดศีรษะเป็นเป็นไม่หายอันนี้คือการทางระบบสมองนะครับ
ครับ
ถัดมาก็อาจจะเช่นมีอาการทาง ระบบทางเดินหายใจครับเช่นอาการเหนื่อยนะครับหายใจลำบากแน่นหน้าอกมีไออย่างนี้เป็นต้นครับหรืออาการทางระบบหลอดเลือดหัวใจเช่นมีอาการของ
ครับ
ใจสั่น
อืม
นะครับความดันผิดปกติอย่างนี้เป็นต้นนะ
ฮะ
นี้ก็เป็นอาการที่ไม่ไม่ค่อยจำเพาะหรืออาการทางด้านร่างกายทั่วไปเช่นมีปวดเมื่อยตามตัวปวดตามข้ออย่างนี้ครับหรือบางคนมีอาการทางจิตนะครับทางทางทางด้านจิตวิทยาทางด้านสุขภาพจิตเช่นมีอาการของซึมเศร้าวิตกกังวลมากกว่าปกติพวกนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
ก็ เรื้อรังที่ที่ไม่จำเพาะ
อ๋อ ครับครับคุณหมอครับเชิญครับเชิญครับ
ครับซึ่งอาการพวกนี้ครับจะทางคุณรัฐจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นอาการจำเพาะหรือเป็นอาการตั้งต้น
ฮะ
ตั้งแต่ให้เป็นเอ่อเป็นโควิด สิบเก้า ใช่ไหมฮะเพราะอาการโควิดจะมาด้วยอาการของระบบทางเดินหายใจแล้วก็เรื่องของไข้เป็นหลักครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอาการนี้เกิดขึ้นนะครับภายหลังจากที่ติดเชื้อไปเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยครับเอ่อถ้าหลังจากพ้นระยะแรกไปแล้วที่เราติดเชื้อที่มีอาการไข้ไอเจ็บหน้าอกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องแยกกลุ่มอาการนี้ออกออกจากภาวะอื่นๆด้วย
ครับ
ซึ่งอาการนี้มันซ้อนทับกันอยู่ได้ครับกับการของลองโควิด
อืม
นะครับเช่นอันที่หนึ่งก็คือเป็นจากตัวโรคเองถึงแม้ว่าอย่างที่ผมเรียนทราบครับว่าคนไข้ที่เป็นโควิดจะหายได้ภายในเดือนสองเดือน
ครับ
แต่จะมีคนบางคนครับที่เป็นรุนแรงแล้วอาการก็อาจจะเป็นภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคครับเช่น
อ๋อ
มีภาวะ ปอดถูกทำลายไปเยอะอย่างอย่างคุณปิยพัฒน์เคยจะเห็นในข่าวใช่ไหมครับที่คนไข้ป่วยเยอะๆแล้วเกิดเป็นพังผืดที่ปอดเกิดขึ้น
ฮะฮะ ฮะครับ
ครับที่หลอดเลือดอุดตันไปที่หลอดเลือดที่ปอดก็จะเกิดภาวะหอบเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มพวกนี้เขาก็จะเป็นกลุ่มอาการที่เกินภาวะปกติระยะเวลาปกติไปเกินหนึ่งเดือนหรือเกินสามเดือนไปเพราะก็เป็นจากตัวโรคเขาเองได้
อืม ครับ
ก็คือปอดเป็นพังผืดจากตัวโรคหรือมีหลอดเลือดอุดตันจากที่ต่างๆเป็นภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคเองซึ่งเป็นระยะเรียกว่าเป็นระยะนะอันนี้เราจะไม่ถือว่าเป็นลองโควิด
อ๋อ
นะซับซ้อนทับกันอยู่อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะมันมีอยู่
ใช่ใช่
หลักๆนะอันที่หนึ่งก็คือเป็นจากตัวโรคเขาเองที่มันเรื้อรังออกไปเพราะฉะนั้นต้องแยกออกไปก่อนเวลามาพบแพทย์นะ
ครับ ครับครับ
อันที่สองก็คือเป็นจากตัวการรักษาเอง
ฮะ
คุณพิรัตน์อาจจะเคยได้ยินนะว่าการรักษาโควิดเนี่ยมันมียาหลายอย่างมากที่เราต้องใช้การรักษาคนไข้โดยเฉพาะคนไข้ที่มีอาการหนัก ต้องได้ยาสเตียรอยด์
อ่าครับ
ได้ยากดภูมิได้ยาปรับภูมิหลายๆอย่างนอกเหนือจากยาต้านไวรัส
อันนี้ไม่ใช่ค็อกเทลใช่ไหมคุณหมอไม่ใช่ค็อกเทลใช่ไหม
ยาพวกนี้ อ่าไม่ไม่รวมค็อกเทลไม่ใช่ค็อกเทลนะค็อกเทล
ไม่รวมนะฮะอ่า
ยาต้านไวรัสโดยตรงที่ออกฤทธิ์ตรงเป็นกลุ่มยาค็อกเทลแต่อันนี้ยายาที่นอกเหนือจากยาค็อกเทลครับ
ครับครับ ครับ
ที่เราต้องให้คนไข้เสริมเข้าไปในกรณีที่เป็นคนไข้อาการหนักคนไข้ที่อยู่ ไอ ซี ยู ระบบหายใจล้มเหลวพวกนี้ต้องได้สเตียรอยด์ในขนาดที่สูงมากต้องได้ยากดภูมิยาปรับภูมินอกเหนือจากยาค็อกเทลเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ครับซึ่งยาพวกนี้นะครับธีรพัฒน์มันมีผลข้างเคียงได้ มันเป็นดาบสองคมเราใช้ในการปรับภูมิเพื่อให้คนไข้มีชีวิตรอดได้เนี่ยแต่ในระยะคนไข้นานๆเป็นหลายสัปดาห์เนี่ยก็เกิดภาวะเช่นเราให้สเตียรอยด์นานๆ
ครับ
ถ้าเคยได้ยินคนไข้ที่กินสเตียรอยด์หรือได้รับการฉีดสเตียรอยด์แล้ว
อ่าจะมีปัญหาแหละอืม
ก็มีเกิดขึ้นเช่นมีภาวะทางจิตได้มีภาวะซึมเศร้าได้มีภาวะการซึมความจำผิดปกติซึ่งอันนี้มันก็ไปซ้อนทับกับอาการของลองโควิดได้
ฮะ อ๋อเหรอครับอ๋อ
อันนี้เป็นภาวะที่สองที่เราต้องแยกซึ่งมันเกินสามเดือนได้นะครับ
ครับครับครับ
อันที่สามก็คือคนไข้ที่เป็นภาวะโควิดนานๆได้รับยาที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปเป็นยายากดภูมิใช่ไหมครับเพื่อลดการปรับภูมิให้คนไข้ไม่เกิดภาวะภูมิไปทำลายตัวเองจากโควิดเนี่ย สุดท้ายคนไข้ก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้ออื่นๆที่ไม่ใช่เป็นจากโควิด
เออ
สิบเก้า นะฮะเป็นจากการรักษาซึ่งเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ได้ที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในทางการแพทย์
ฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการติดเชื้อในบริเวณต่างๆเช่นในปอดในไซนัสในระบบทางเดินหายใจในระบบปัสสาวะก็ได้ก็เกิดติดเชื้อขึ้นได้ในระยะหลังได้เพราะฉะนั้น
อืม
ลองโควิดซึ่งเกิดหลังสามเดือนหรือเกิดหลังหนึ่งเดือนเนี่ยมันมีอาการที่ซ้อนทับกับสามกลุ่มอาการที่ผมเรียนให้ทราบ
ครับ
นะก็คือจากตัวโรคเอง นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองจากการรักษาท
คีรับ
่เป็นภาวะแทรกซ้อนหรือสามเกิดจากการติดเชื้อแทรกซ้อนหลังการรักษา
ครับ
ท้ายถึงจะบอกว่าเป็นลองโควิดเพราะฉะนั้นเวลามีอาการกลุ่มอาการนี้เราจะต้องมาพบแพทย์แล้วก็จะต้องตัดสาเหตุพวกที่ผมบอกสามอย่างนี้ออกไปก่อนถึงจะบอกได้ว่าลองโควิด
อืม
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจถ้าเกิดว่าท่านมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ขณะนี้นะฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาวินิจฉัยก่อนเพราะว่าถ้าเป็นโรคเป็นกลุ่มอาการอื่นๆเนี่ยซึ่งบางครั้งอาจจะมีการรักษาจำเพาะ
ครับ
ที่ให้ นะเช่นมีการติดเชื้อเราก็ให้ยาปฏิชีวนะ
เออก็ต้องแยกออกไป
รักษา แยกออกไปใช่ครับหรือมีภาวะ
อ๋อ
เราก็รักษาโรคนั้นๆเป็นตาม
ครับ
ไปครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มลองโควิดคุณธีรพัฒน์จะเห็นว่ามันอาการมันไม่จำเพาะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยไม่มี พอเป็นพิเศษก็รักษาไปตามอาการที่มีครับเช่นการนอนไม่หลับคุณหมอจะต้องมีการปรับยาให้สมดุลเรื่องของการนอนหลับให้ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
เศร้าก็ต้องเข้ามามีการบำบัดนะครับมีการให้ยาต้านการซึมเศร้า
ครับ
พบเพื่อการบำบัดนี้เป็นต้นครับ
ครับคุณหมอมีเพื่อนผมไปรับวัคซีนมา เขาบอกว่าไม่รู้เป็นผลข้างเคียงหรือเปล่าเขานอนไม่หลับถามว่าทำไมนอนไม่หลับเขาบอกเขากังวลเขากลัวจะมีผลข้างเคียงคุณหมอ
ส่วนใหญ่มันเป็นส่วนใหญ่อาการเนี้ย
เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ที่อาการนอนไม่หลับเป็นจากความวิตกกังวลซะมากกว่า
กลัวจะมีผลข้างเคียงอืม
วิตกกลัวจะมีผลข้างเคียง
อันนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ครับใช่ครับบางคนนี่นอนไม่หลับเลยนะครับหลายวันก่อน
ครับ
ผมบอกว่าผมเตรียมตัวมาเจ็ดวันเนี้ยก่อนไปนี่แบบนอนไม่หลับเลยเครียดมาก
เป็นอย่างนั้นไปนะเอาเป็นว่าถ้าถ้าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอาการเรามันเข้าข่ายแล้วหรือว่าเราควรจะต้องวิตกกังวลอะไรไหมฮะถ้าเกิดกรณีลองโควิดเนี่ยคุณหมอครับ
ครับก็อย่างที่ที่เรียนให้ทราบไปครับพอเรารักษาหายแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะให้กลับไปให้คำแนะนำนะครับหลังออกจากโรงพยาบาล
อ่าครับ
จะมีคำแนะนำให้ว่าต้องมีการเก็บการอย่างไรบ้างนะครับ
ครับครับ
ซึ่งถ้า การเกินหนึ่งเดือนหรือเกินสามเดือนไปเนี่ยแล้วอาการยังมีอยู่เนี่ยก็ควรเข้ามาพบแพทย์ครับเพื่อคุณหมอก็จะได้เช็คประวัติย้อนหลังไปครับว่า
ครับ
มีอะไรที่สงสัยไหมว่าจะเป็นภาวะแทรกซ้อนหนึ่ง สอง สามอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วก็จะได้แก้ต้องนะครับแต่ถ้าเกิดอาการนี้ไม่จำเพาะคุณหมอก็จะสรุปว่าอาจจะเป็นภาวะของลองโควิดเนี่ยได้นะครับเราก็จะ
ครับ อ๋อ
ให้กับคนไข้แล้วก็นัดมาติดตามอาการอีกทีหนึ่งครับ
ครับแสดงว่าลองโควิดนี่แค่อาการใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออย่างนี้ครับในการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่รู้สาเหตุชัดเจนนะครับว่าตัวรองเกิดจากอะไรบางสมมติฐานก็เชื่อว่าเกิดจากภาวะการอักเสบที่ยังคงค้างอยู่ในร่างกาย
ครับ ครับ
ซึ่งในตัวไวรัสมันร้ายครับพอมันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันไปไปเรียกว่าไปกระตุ้น
อืม
ทำให้เกิดภาวะการอักเสบที่นอกจากที่เกิดที่ปอดแล้วครับเชื่อว่าเกิดการอักเสบที่อวัยวะอื่นๆนอกปอดด้วย
ครับ
และเกิดภาวะการอักเสบเนี่ยเรื้อรังจึงเกิดให้เกิดภาวะของลองโควิดเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นสมมติฐานหนึ่งที่มีนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามที่จะ คิดนะครับว่ามันสัมพันธ์โควิด สิบเก้า ยังไงครับ
อืมครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอครับทางที่ดีไปคุยกับแพทย์แล้วก็แพทย์จะมีวิธีการมันต้องต้องดูองค์ประกอบของอาการด้วยไหมครับคุณหมอฮะ
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องนะต้องดูต้องดูคุณหมอต้องซักประวัติก่อนครับว่ามีอาการลักษณะอวัยวะไหนบ้างที่เป็นผลกระทบและมีอวัยวะอื่นๆร่วมด้วยไหมครับถ้าเป็นหลายๆอวัยวะร่วมๆกันเนี่ยแนวโน้มมันก็จะเป็นลองโควิดเนี่ยเยอะกว่า
ครับ เยอะกว่าอ๋อ
เพราะถ้าเป็น อื่นเนี่ยมันก็จะมักจะเป็นแค่อวัยวะใดอวัยวะ ครับ
ครับไอ้เนี่ยนู่นก็เป็นตรงนี้ก็เป็นตรงนั้นก็เป็นมันก็เลยบวกกันเข้าไปตรงนั้นนะ
ใช่
<laughs> ครับ
ใช่ครับใช่มันต้องใช้ใช้การประวัติร่วมด้วย
แล้วทำไมทำไม ครับทำไมผลการศึกษาบอกผู้หญิงเป็นมีโอกาสเป็นเยอะกว่าล่ะครับคุณหมอครับ
เนื่องจากว่ากลุ่มอาการของภาวะที่เกิดการอักเสบในร่างกายหรือการกระตุ้นบางอย่างด้วยสารแอนติเจนบางอย่างอย่างไวรัสโควิดไวรัสที่ทำให้เกิดโควิด สิบเก้า คือตัวซาร์โควีสองก็ถือว่าเป็นตัวแอนติเจนหนึ่งที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะภูมิที่ผิดปกติภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติในร่างกายซึ่งโรคนี้มักจะพบในผู้หญิงมากกว่า
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะครับเป็นเป็นโดยพื้นฐานอยู่แล้วจะเห็นได้ไหมครับอย่างเช่นโรคเอ่อ autoimmune นะฮะที่เรารู้จักเช่นโรคพุ่มพวง เอสแอล
ฮะ
อี อย่างเงี้ยครับหรือกลุ่มอาการกลุ่มพวกนี้ก็จะมักพบในผู้หญิงเห็นไหมครับไม่ค่อยพบในผู้ชาย
อ๋อ
ก็จะเป็นโรคเขาซึ่งพบในผู้หญิงได้ได้บ่อยกว่าผู้ชายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาการนี้ถ้าเขาคิดว่าสมมติฐานหนึ่งอาจจะสัมพันธ์กับภาวะการภูมิแพ้ตนเอง
ครับ
ที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่จะอาจพบในผู้หญิงมากกว่า
ครับ
อีกสมมติฐานหนึ่งนะครับก็อาจจะพบว่าอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของสภาพทางจิตใจด้วย
ครับ
นะครับการกระทบจากการเจ็บป่วยเรื้อรังเจ็บป่วยเฉียบพลันที่รุนแรงนะครับทำให้เกิดการเจ็บป่วยทางจิตเรื้อรังเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งอันนี้ในผู้หญิงใช่ไหมครับก็อาจจะเกิดการกระทบทางด้านจิตใจได้ง่ายกว่ามากกว่าผู้ชายก็อันนี้ก็เป็นสมมติฐานหนึ่งครับที่ทำให้พบการเกิดโควิดลองโควิดเนี่ยในผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายครับ
อืม ฮะ โอ้ครับแสดงว่าถ้าเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยในเมืองไทยเราตัวเลขเยอะไหมฮะคุณหมออาการแบบนี้
ยังคงยังมีก็ยังไม่มีข้อมูลที่เป็น
ยังไม่มีนะฮะ
ข้อมูลยืนยันครับใช่ครับ
อ๋อ
เกี่ยวข้อมูลเพราะอันนี้มันเป็นกลุ่มอาการใหม่เพิ่ง
นั่นดิ
เพิ่ง เพิ่งเพิ่มขึ้นมาแค่โควิด สิบเก้า แล้วตอนนี้เราก็ยังเป็น
เราก็เหนื่อยแล้ว
ก็จะเป็น แต่ผมว่าคงมีหลายๆท่านคงจะเก็บข้อมูลอยู่
นั่นสิ ครับทีนี้ต้องต้องให้ท่านผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าเนื่องจากโควิดเนี่ยมันเป็นสองปีนี่ยังถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่อยู่ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไออาการ
เพราะมีข้อมูลใหม่ๆเนี้ย
ฮะเชิญ
โควิดก็เหมือนกันก็
ครับ
เป็นเป็นเป็นข้อมูลใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการที่มีโรคนี้มาได้ได้ประมาณปีครึ่งใช่ไหมครับประมาณปีครึ่งตั้งแต่มกราปีที่แล้วธันวาปีสิบเก้าเป็นประมาณปีครึ่งมาปีกับเดือนนะครับมันก็ยังมีข้อมูลค่อนข้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของสายพันธุ์เองใช่ไหมครับก็ทำให้กลุ่มอาการเปลี่ยนแปลงไปมันก็ยังถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่อยู่ครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ ปีฮะ ครับ อ๋อครับขณะเดียวกันถ้ามันมีอาการใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นผลมาจากโควิดท่านผู้ฟังก็อย่าเพิ่งตกใจใช่ไหมฮะคุณหมอใจเย็น
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> ฟังก่อนฟังก่อน <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งสรุปว่าโอ้โหเดี๋ยวกลัวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมันอาจจะไม่มีอะไรรุนแรงก็ได้ระยะนี้นะฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับโดยโดยทั่วไปแล้วอาการของลองโควิดอย่างที่ทราบนะอาการมันจะไม่ค่อยรุนแรง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็กระจายหลายๆระบบ
ครับอ่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนหรือไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าอาจจะกังวลอยู่ว่ากลัวจะไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยคุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
ครับแนะนำนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อ
ครับ
โควิดครับรวมถึงภาวะที่เราสนทนากันในวันนี้ครับในเรื่องของลองโควิดก็คือเรื่องของการได้รับวัคซีนนะครับ
ครับ
วัคซีนที่ดีที่สุดไม่ ไม่ว่าจะชนิดไหนนะครับที่ดีที่สุดคือการได้รับวัคซีนที่เร็วที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจนะว่าเป็นชนิดไหนทุกทุกวัคซีนจากข้อมูลการศึกษาเนี่ยลดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงลดการดำเนินของโรคที่รุนแรงได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้ฉีดวัคซีนนะครับผลข้างเคียงน้อยมากนะครับผลข้างเคียงที่เจอก็เป็นผลข้างเคียงที่เราคาดคาดอยู่แล้วอย่างเช่นเหมือนกับการวัคซีนไข้หวัดใหญ่เช่นการมีอาการไข้มีปวดเมื่อยกล้ามนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการที่เจอได้หรือปวดตำแหน่งที่ฉีดแล้วก็กินยาตามอาการอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจออยู่ในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับ
ฮะ ครับ ครับ อืม ฮะ ครับ เนี่ยคุณหมอผมถามนิดนึงเพราะว่าเอ่อมีมีคนเข้าไปเข้าใจกันอย่างนี้ฮะบอกว่าพอได้รับวัคซีนเสร็จปุ๊บให้กินพาราเซตามอลดักไว้เลยคุณหมอ
อ๋อคือโดยทั่วไปครับแล้วถ้ามีอาการเริ่มมีอาการไข้ถึงจะแนะนำให้กินครับไม่ได้จำเป็นถึงขนาดว่าจะต้องกินพาราดักไว้ทุกสี่ถึงหกชั่วโมงขนาดนั้นครับเพราะว่า
นี่ไงผมกลัวอย่างนี้ <laughs> ไปดัก
มันไม่ได้มันไม่มีไข้ก็ไม่ยามันก็ไม่ออกฤทธิ์นะครับไม่เป็นไรนะครับ
นั่นดิฮะ ทีนี้เขาพอเขาไม่รู้เสร็จปุ๊บเขาก็โอ้โหอัดกันใหญ่เลยคนละสองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่เลยมันมันอันตรายไหมถ้าเกิดว่ากินดักไว้ก่อนเนี่ยคุณหมอฮะ
ถ้าพาราเซตามอลกินเกินโดสไปก็จะมีภาวะเรื่องของตับอักเสบได้ถ้ากินเกินขนาดนะครับ
ฮะฮะครับ ไม่ควร
ถ้าครับถ้ามีอาการเริ่มมีอาการขั้นเนื้อขั้นตัวก็ค่อยทานเพราะว่าออกฤทธิ์เร็วครับพาราเซตามอลภายในเวลา
ครับ
สามสิบนาทียาก็ออกฤทธิ์แล้วครับ
อ๋ออ่ะเอาเป็นว่าจะได้เข้าใจตรงกันนะครับทางที่ดีถ้ามีอาการแล้วค่อยกินพาราเซตามอลเข้าไปไม่ต้องกินดักนะฮะย้ำเลย
พักผ่อนพักผ่อนให้เพียงพอน้ำไม่เยอะครับ
<laughs> พักผ่อน ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินะครับอายุรแพทย์โรคติดเชื้อและนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ถามย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มีมีคนคุยกันเยอะนะฮะบอกว่ารับวัคซีนเสร็จปุ๊บ กินพาราดักไว้เลยมันจะได้ไม่ตัวร้อนจริงๆพารามันไม่ออกผลอะไรนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่มีอาการตัวร้อนเกิดขึ้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันก็เลยต้องถามคุณหมอทิ้งท้ายกันนะครับแต่เอาละเรื่องของรองโควิดก็ไม่น่าห่วงนะครับเดี๋ยวมีอาการยังไงเกิดขึ้นคงได้คุยกันในโอกาสหน้านี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าท่านผู้ฟังครับช่วงเล่าลือวันนี้เรื่องของการทดลอง ยารักษาอัลไซเมอร์ในประเทศอังกฤษนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงทัศนีตันติฤทธิศักดิ์ รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคลภายนอกเพื่อรับทุนการศึกษาระดับปริญญาโทภายในประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคำถามคือเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไร ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ